Audio Jungle.
นายกิติพัวช่วยนายกเทศมนตรีเมืองหล่มสักพร้อมคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลประธานชุมชนคณะกรรมการชุมชนอสมและเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่พบปะประชาชนโดยบริการตรวจสุขภาพประจำเดือนพร้อมทั้งมอบเบี้ยยังชีพกับผู้สูงอายุคนพิการและผู้ป่วยเอดส์ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ให้กับผู้มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยทั้ง สิบเอ็ด ชุมชนภายในเขตเทศบาลเมืองหล่มสักการมอบเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุและคนพิการและผู้ป่วยเอดส์ในครั้งนี้เป็นการช่วยเหลือแก้ปัญหาความเดือดร้อนโดยเฉพาะกับผู้สูงอายุหรือผู้พิการที่มีรายได้น้อยให้สามารถดูแลพึ่งพาตนเองไม่เป็นภาระของครอบครัวและสังคมซึ่งทางเทศบาลจะมีการมอบยังชีพให้กับคนชราผู้พิการผู้ป่วยเอดส์ทุกเดือนพร้อมทั้งเปิดโอกาสให้ประชาชนที่มาเสนอเรื่องราวร้องทุกข์เพื่อที่ทางเทศบาลเมืองหล่มสักจะได้นำไปแก้ไขปรับปรุงให้พี่น้องประชาชนมีความสุขต่อไป